สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคย ช่างบิ๊กครับผมวันนี้มา พามาชมกับ งานเครื่องครับวันนี้ วันนี้กำลังประกอบครับสำหรับเครื่อง Honda Accord ไฟท้ายก้อนเดียวหรือสองก้อนครับตัวเครื่องตัวเดียวกันครับรหัสเครื่อง F ยี่สิบสอง ครับ ตัวนี้ก็กำลังทำการตั้งสายพาน timing ครับ ตัวนี้สายพานจะมีสองเส้นนะครับ นี่ครับเส้นหน้าและเส้นในครับ ตัวนี้ก็ไว้ ปั๊มน้ำมันเครื่องครับอันนี้กำลังทำการประกอบช่างน้องเอาใส่น็อตมูลีนะล็อกเรียบร้อย ตัวนี้ก็ ง่ายๆครับ มาร์กบนก็จะมีตัวนี้ครับแล้วก็ มูเล่ตัวนี้ก็จะมี mark สองจุดครับตัวหนึ่งจะอยู่มุมนี้ครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะอยู่มุมล่างครับ นี่ฮะจะมีจุดดำๆอยู่นะครับตรงนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับผม แล้วก็ร่องริมก็จะมีตัวนี้ครับ ฐานขึ้นครับ แล้วก็ตัวนี้ มาตัวนี้ก็จะมีขีดอยู่ด้านข้างครับ แล้วก็ตัวร่อง บากไว้เนี่ยครับก็จะมีให้มันตรงขีดนะครับนี่ให้มันตรงตรงนี้ แล้วก็ตัวสายพานด้านในก็จะมีตัวล็อกอีก ก่อนนะครับล็อกด้านในก่อนให้เรียบร้อยครับแล้วก็ค่อยมาทำการตึง ตัวสายพานด้านนอกครับตัวนี้ก็เกาะสปริงแล้วเรียบร้อยครับ นี่ก็ นี่ เนาะตึงอีกยังไง สายพานยังหย่อนอยู่ เนื่องจากสปริงตัวนี้แรง แรงดึงไม่เพียงพอครับแล้วก็เอานิ้วกดซอยครับ อย่าตึงมากครับเพราะตึงมาก ตึงหลายหอนครับได้ลืออีกรอบนะครับบอกไปก่อนสายพานไทมิ่งเนี่ย ไม่ใช่เรื่องดีนะครับทำทำตึงๆเนี่ย อันนี้ก็ คราวนี้มา ด้วยอาการเครื่องไม่หมุนครับเอารถมาซ่อมสร้างรถบัสเปลี่ยนไดสตาร์ทให้แน่ว่าท่าน ทำการพ่วงแบตถอดไดออกมาดูไดไม่พังครับเครื่องไม่ สรุปคือเครื่องไม่หมุนครับคันนี้ ก็เกิด ชาร์ป ล็อกครับ ล็อกสูบสองและสูบสามครับคือชาร์ปละลายแล้วก็ข้อเหวี่ยงล็อกเครื่องยนต์ไม่หมุน นะครับอันนี้ก็ทำการ ตั้งสายพานแล้วเรียบร้อยครับ ก็คันนี้ก็มี เกียร์บาร์เกียร์วาล์วเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนชาร์ปอกชาร์ปก้านก็คือพูดง่ายๆคือ overhaul ใหม่ทั้งตัวครับลูกค้าให้ทำ ทำการ overhaul ใหม่ ก็เอาไปใช้กันอีกยาวๆครับ สำหรับ เครื่อง Honda F สองสอง คันนี้ ตัวนี้ก็สายพาน ตั้งแล้วเรียบร้อยครับผมเอามาให้ชมอีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้าเครื่อง F ยี่สิบสอง ของ Honda Accord ตัวเก่าครับไฟท้ายก้อนเดียว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ